ยาพื้นที่ป้องกันได้ดี เป็นยาผงสูตรเย็นฉีดได้ทุกช่วง สวัสดีครับ ผมโค้ชตู่ All About Durian ครับ ในปัญหาเรื่องโรคในทุเรียนมีมากมาย แต่ว่าที่ตัวควบคุมได้กว้างและเป็นยาแห่งตำนานคือตัวแมนนูร่าครับ อยู่กลุ่ม M3 ตัวแมนโคเซปตัวนี้ป้องกันกำจัดโรคในทุเรียนได้กว้างมาก ไฟทงไฟทบราดงราดำราแป้งราสนิม ทุกอย่างได้กว้างมาก เป็นยาพื้นที่เป็นยาป้องกันได้ดี เป็นยาผงสูตรเย็น ฉีดได้ทุกช่วง ไม่ว่าระยะใบระยะดอกระยะผล ตัวนี้เป็นแมนนูร่าตัวเนื้อสีเขียว อัตราการใช้แมนนูร่าหรือแมนโคเซปใช้อยู่ที่อัตรา 200ถึง300 กรัมต่อน้ำ 200 ลิตร ฉีดพ่นได้ทุกช่วงทุกจังหวะ เพราะเป็นยาเย็น เพราะนั้นควรนำยาพื้นๆเหล่านี้ไปใช้เพื่อลดการระบาดของโรคในแปลงทุเรียนได้ทุกระยะโค้ชตู่แนะนำครับ เป็นยาพื้นใช้ง่ายสบายๆ ใช้แมนนูร่าป้องกันกำจัดโรคในทุเรียนครับ ทุกคนบนโลกต้องได้กินทุเรียนไทย ถ้าหากเราใช้แมนนูร่าในการป้องกันกำจัดโรค ยับยั้งการเกิดโรคครับแมนนูร่าสูตรเขียวครับ